สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นกาแฟนะคะ ใครจะใช้กาแฟตัวไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของกาแฟเขาจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้กาแฟอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือมะเขือเทศนะคะ ในส่วนของมะเขือเทศเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะก็จะมีกรด เอ เอช เอ เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะให้เรานำมะเขือเทศไปขูดหรือไปปั่นยังไงก็ได้นะคะ เราจะใช้น้ำมะเขือเทศอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยเนาะสามช้อนเลยนะคะให้เรามาคนสองตัวนี้ให้เข้าเข้ากันนะคนคนให้กาแฟเขาละลายก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเติมตัวอื่นลงไปนะคะ นี่เลยนะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะ คือมะนาวนะคะ ในส่วนของมะนาวเขาจะมีกรด เอ เอช เอ เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดม่าลดกระนะคะ ใครแพ้น้ำมะนาวสูตรนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำมะเขือเทศไปแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำมะนาวอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใส่น้ำผึ้งนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเขาจะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะทุกคน อย่างที่บอกนะคะ สูตร ดี ไอ วาย ไม่ตายตัวนะคะ ใครอยากจะใส่อะไรเพิ่มลงไปเติมลงไปได้เลยนะคะ หรืออยากจะลดส่วนผสมได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกแบบนี้หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ